นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งในช่วง เวลาสบายๆเป็น ตั้งใจจะทำเป็น งานอดิเรก นะครับก็คือ เกษตรในเมือง สิ่งที่ผมจะทำก็คือสวนมะเดื่อฝรั่ง หรือลูกฟิกตอนนี้ก็เป็นช่วง ปรับดินปรับพื้นที่ โดยใช้ เครื่องมือเครื่องจักรเพื่อความรวดเร็ว ในการทำมิฉะนั้นซึ่งเป็นช่วงที่แรงงานหายาก นะครับช่วงต้นหลังจากปรับพื้นที่แล้ว ก็ทำโรงเรือนด้วยโครงเหล็ก และ การปลูกในบ่อซีเมนต์หลังคาก็ได้ระบบปิด โดยใช้พลาสติกใส กางมุ้งนะครับเพื่อให้สามารถควบคุมได้ ใช้ดินผสมพิเศษ ที่มีสารอาหารครบถ้วนเป็นออร์แกนิก นะครับนั้นทุกอย่างที่ทำ ก็โดยการ มีผู้ ด้วยผู้เชี่ยวชาญและชำนาญ โดยมี กิ่งพันธุ์ที่ ชำและตอนไว้แล้ว เมื่อ ทำโรงเรือนเรียบร้อยแล้วก็นำกิ่งพันธุ์ มาลงปลูกนะครับโดยผู้ที่ปลูกก็เป็นมืออาชีพ ในบ่อซีเมนต์ ดินที่ใช้ปลูกนอกจากเป็นดินผสม ใช้ดิน4ถุงต่อ1วงบ่อและปลูกไปเรื่อยๆนะจน ครบ และก็มีระบบน้ำ สปริงเกอร์อัตโนมัติฟาร์มนี้จึงเป็น smart farm ที่ใช้เวลาในการดูแลน้อยมากตั้งเวลา timer ในการเปิดปิดในช่วงต้นนี้ 5 ครั้งต่อวัน นะครับสำหรับผมก็เป็นผู้ดูแล ยังไม่ได้จ้างใครดูแลครับผมทำคนเดียว นะคิดว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกสนาน เป็นงานอดิเรกและการมีรายได้เสริมครับ